สวัสดีครับกับช่อง YouTube สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับ อัปเดตนะครับผมอยู่ที่อู่ Colorful Garage นะครับบางคูวัดพื้นที่ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับก็ request เป็นกรณีพิเศษนะครับ มีมีผู้ติดตามนะครับใช้คำว่าผู้ติดตามแล้วกันนะครับผู้ผู้ติดตามผู้ที่ สนใจในงานสีรถยนต์นะครับที่เขาติดตามดูช่องของผมนะครับผมไม่อยากจะบอกว่าแฟนคงแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยผมมีบางอาจนะครับ มีบางอาจนะครับก็ถือว่าเราเป็นผู้ติดตามเรื่องที่ที่เราชอบเหมือนเหมือนกันโอ้ สิวหนุ่ม โอ้เคลอะหมดเลยนะครับจริงๆนี่ผมไม่ได้ผมหวงอ่าผมไม่ได้หัวงอกนะครับผมเพิ่งจะปั่นสีโป๊นะครับแล้วก็เข้ามานะครับ กำลังว่าจะเลิกงานนะครับว่าเหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมากนะครับก็ รับปากเขาไว้แล้วนะครับว่าจะทำคลิปนะครับจริงๆคลิปคลิปสอนผสมสีโป๊เนี่ย นะครับผมเคยทำและที่ค่อนข้างละเอียดด้วยซ้ำนะครับ ที่ที่ระยองนะครับ แล้วนะครับพี่ท่านนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับเป็นอาจารย์ นะครับผมเอ่ยชื่อได้เนาะก็พอคุยได้คุยกันมาแล้วนะครับผมก็บอกว่าผมจะทำคลิปให้เย็นนี้เลย นะครับก็อาจารย์ต้นมั้งนะครับแกเป็นวิเอ่อเอ่อเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพ บ้านโฮ่ง วิทวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ถ้าผมอ่านชื่อผิดเรียกชื่อผิดพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจเป็นโฮ่งในนี้ โฮ่งในที่นี้เหมือนเป็นภาษาเหนือหรือเปล่านะครับวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งครับกับอาจารย์ต้นนะครับเขาบอกว่า เคยเปิดคลิปผมให้เด็กๆที่เขาสอนดู การผสมสีโป๊อะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมผสมไวไป เดี๋ยวก่อนนะหน้าจอเปื้อน เขาบอกผมผสมไวไป ไวเหรอผมก็จริงๆผมก็ว่ามันไม่ไวนะแต่ว่าไม่เป็นไร เมื่อ request มานะครับผมจะทำเวอร์ชัน slow ให้แล้วกัน นะครับอ่ะนะครับ ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่า ก่อนที่เราจะไปผสมสีโป๊เป็นเนี่ยก่อนที่เราจะไปบอกว่าอยากอยากผสมสีโป๊เป็นอยากตีสีโป๊เป็นเนี่ย เราขัดเปิดปากแผลเป็นหรือยัง เรากำหนดบริเวณงานเป็นหรือยังเรารู้หรือยังว่าเราจะต้องต้องโป๊ตรงไหน เรื่องพวกนี้ผมอยากให้ทำกระบวนการมันต้องถูกต้องก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปผสมสีโป๊อยากสีโป๊อยากผสมสีโป๊เป็นมากเลยแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะโป๊ตรงไหน และคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเปิดปากแผลด้วยเบอร์อะไร แล้วก็คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณจะขัดกว้างมากน้อยแค่ไหนตรงไหนควรโป๊ตรงไหนไม่ควรโป๊ นะครับผมอยากให้เรียนรู้เรื่องพวกนั้นก่อน นะครับก็คลิปนี้นะครับอาจารย์นะครับอาจารย์ต้นนะครับผมเรียกอาจารย์ต้นแล้วกันนะครับอาจารย์ต้นดูไว้นะครับคลิปนี้นะครับถ้า นะครับตัวผมพอจะมีความรู้พอจะเป็นประโยชน์แก่เด็กแก่เยาวชน รุ่นใหม่ๆนะครับอ่านะครับติดต่อมาทางผม นะครับผมจะ ผมจะไป อาจอาจจะ อาจจะเดินทางไปที่วิทยาลัยวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่งเลยนะครับผมจะไปสอนให้ นะครับแต่ในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ผมก็เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับแต่ขอให้แบบ ค่าตัวผมถูกๆไม่เป็นไรนะครับผมบอกได้เลยว่าถูกกว่างานที่ผมทำปกติไม่เป็นไร แต่ขอให้อย่าผมผมถึงขนาดต้องขาดทุนนะครับให้ผมไปผมจะไม่ได้เก็บเรทที่ผม training นะครับผมบอกเลยว่าทำเพื่อ อนาคตรุ่นใหม่ๆเยาวชนเพื่อนักเรียนเพื่ออะไรอย่างนี้อันนี้ไม่มีปัญหาครับบอกกันได้ถ้าตัวผมพอจะมีประโยชน์นะครับอาจารย์ต้นนะครับก็ออกตัวไว้แล้วนะครับก็อาจารย์ต้นถ้าผมมีประโยชน์ก็เรียกใช้ได้โอเคนะครับมาสี่นาทีนะครับ นะครับ การผสมสีโป๊นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้เรา รู้เรื่องรู้เรื่องที่ว่าเราจะโป๊ตรงไหนก่อนอะไรก่อนตรงนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับเปิดปากแผลด้วยเบอร์อะไรกำหนดกว้างมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องรู้เรื่องนั้นก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไร request มาแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับการตีสีโป๊นะครับจับมาแบบนี้นะครับ จับมาแบบนี้ผมก็จับแบบนี้ดูนะครับดูนะครับดูนะครับกล้องมันอาจจะสลับข้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ให้จับมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลาผมหงายก็เป็นแบบนี้ นะครับนี่ผมจะไปช้าๆเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวขอจามทีนึง เนื่องจากมันสด ช่องของผมมันสดอ่ะนะครับจับมาแบบนี้นะครับจับมีดโป๊แบบนี้นะ นะครับดูนะครับถ้าเราจับคว่ำเป็นไง นี่นี่คือหน้าคว่ำนะครับนี่คือหน้าคว่ำถูกไหมครับ อ่ะจับให้จับให้เหมือนผมนะ ก๊อปปี้ผมไปก่อนนะครับก๊อปปี้ก๊อปปี้ผมไปก่อนแล้วผสมสีเป็นแล้วถ้าผสมสีโป๊เป็นแล้วจะไปจับมีดโป๊แบบไหนก็ไม่เป็นไรก๊อปปี้ผมก่อนนะครับเวลาผมสอนผมก็สอนแบบนี้ ผมใช้คำว่าสอนเลยนะครับได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่ามีคนเข้ามาให้ผมสอนนะครับผมก็สอนผมทำเป็นผมก็สอนแค่นั้นเองนะครับ นะครับจับอย่างนี้นะครับอันนี้คือหน้าคว่ำนะครับอันนี้คือหน้าหงาย อ่ะจับแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเวลาผสมสีโป๊นะครับอ่ะคือเวลา น้องใหม่ๆนะครับอ่านักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจารย์ต้นก็พยายามให้เขา ผสมสีโป๊เปล่าๆก่อนหัดตีสีโป๊เปล่าๆก่อนตีให้คล่องก่อนรู้จักกวาดมีดโป่งมีดโป๊ให้เกลี้ยงเรียบร้อยแต่ว่ามีดโป๊ผมเริ่มเขลอะแล้วนะจริงๆผมต้องทำความสะอาดแล้ว นะครับมีดโป๊ผมก็ข้างละยี่สิบบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมไม่ใส่ hardener แล้วกันเนาะ นะครับผมก็ทำแบบนี้ตักขึ้นมานะครับนะครับ นะครับ เวลามันเขยเห็นไหมขอบขอบก็ นะครับ นะผมจะใช้การพลิกข้อมืออยู่แค่นี้เอง เห็นไหมครับเราลองหัดดูนะครับ ผมจะพลิกข้อมืออยู่แค่นี้เห็นไหมครับ พลิกแค่สุดสุดนะครับข้อมือหมุนได้แค่ไหนคือแค่นั้น ผมจะจับอยู่แค่นี้เองนะครับข้างซ้ายข้างขวาผมทำเหมือนกันเห็นไหมครับ ผมจะทำเหมือนกันผมจะจับอยู่แค่นี้ นะครับแล้วนะครับ หัวใจสำคัญน่ะใจความสำคัญของการผสมสีโป๊รู้ไหมว่าคืออะไร คือการรวมสีโป๊ให้เป็นหนึ่งเดียวให้เป็นก้อนนะครับแล้วมีดโป๊มันไม่เลอะพอมันไม่เลอะแล้วมันก็โป๊ง่ายโป๊โป๊เกลี้ยงโป๊สะอาด นะครับนะครับ อย่างนี้นะครับสอดนะครับ สอดเหมือนจะเหมือนเราจะเอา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 อะไรอะ เอา เสียมหรือเอาอะไรตักอะไรสักอย่างนี่นะครับเนี่ยผมก็สอดอย่างนี้นะครับ นะครับ ตบนะครับแล้วพยายามรวมนะครับถ้าถ้ามันไม่เกลี้ยงนะครับมันไม่เกลี้ยงเราก็พลิกข้อมือนะครับด้านด้านด้านขวาพลิกข้อมือด้านซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำความสะอาดพยายามทำความสะอาดนะครับใจความสำคัญมันคือการรวมสีโป๊ให้เป็นหนึ่งการทำความสะอาดมีดโป๊นะครับแล้วก็รวมสีโป๊ให้เป็นหนึ่งนะครับเห็นไหมผมพลิกข้อมืออยู่แค่นี้เองนะครับ ผมพลิกข้อมือมืออยู่แค่นี้เองเมื่อเมื่ออันใหญ่เปื้อนนะครับผมก็ ทำความสะอาดอันใหญ่ด้วยการพลิกข้อมือเหมือนกัน นะครับแล้วเอามีดโป๊อันเล็กเก็บกวาด อ่ะเปื้อนขอบใช่ไหมอ่ะเปื้อนขอบก็กวาดขอบเปื้อนขอบก็กวาดขอบนะครับอ่ะเปื้อนหน้าใหญ่ก็พลิกข้อมือกวาดเก็บกวาดนะครับ นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ตีให้ดูเลยนะเนี่ยอ่ะนะครับผมทำให้ดูเฉยๆก่อน นะครับนี่ <coughs> อยู่กับมันให้เยอะๆนะครับอยากจะเป็นนะครับถ้าอยากจะเป็นอะไรสักอย่างนึงนะครับจดจ่อทำเยอะๆอย่ายอมแพ้นะครับ ผมบอกได้เลย ผมมานั่งตอนที่ผมหัดงานนะผมมานั่งตีแบบเนี้ยตีอยู่คนเดียวเพราะมันไม่มีใครสอนผมผมอยากเป็นเขาก็ไม่สอนผม นะครับเนี่ย อ่ะเมื่อเราทำเมื่อเมื่อเรารวมให้เป็นก้อนได้แล้วนะครับอาตีสีโป๊นะครับ ก็ตีอย่างนี้นะครับพอมันเริ่มบานปุ๊บอ่ะเราก็เก็บกวาดเหมือนเดิมครับใจความสำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับรวมสีโป๊ให้เป็นหนึ่งนะครับ พอเราตีไปธรรมชาติของสีโป๊พอมันโดนตีตีปุ๊บปุ๊บมันจะบานมันจะบานนะครับ อันนี้ผมนั่งนะ แล้วผมเอามาใกล้ๆกล้องนะครับ เราตีเน้นๆแบบนี้นะครับ ต้องเน้นๆนะครับนะครับนะครับผมจะให้สูตรสำเร็จไปแล้วกันนะครับว่าการตีสีโป๊เน้นๆแบบนี้นะครับเน้นๆนับหนึ่งเน้นๆนับสองเน้นๆนับสามเน้นๆนับสี่เน้นๆนับห้าเมื่อใดก็ตามถ้าถึงหกทีหกทีแบบเน้นๆนะอย่างที่ผมบอกนะแบบเน้นๆนะครับ สีโป๊เข้ากันแล้วนะครับ เทคนิคนี้นะครับผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะครับเพื่อเอาไว้เทรนนิ่งนะครับโดยเฉพาะนะครับเนี่ย จะให้ผมตีช้ากว่านี้เหรอ เนี่ยพอมันเริ่มสกปรกปุ๊บผมก็กวาดพลิกซ้ายพลิกขวากวาดอันใหญ่ คลิปนี้ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับอย่างนี้แต่ปกติผมจะตีเร็วกว่านี้นะอันนี้ก็ slow แล้วผมก็ไม่รู้จะ slow ได้มากกว่านี้อีกแค่ไหนเนี่ย ผมก็ตีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตีเน้นๆนะครับถ้าเน้นๆแบบนี้นะครับถ้าเน้นๆแบบนี้นะครับแล้วสังเกตสีโป๊ด้วยนะถ้าสีโป๊กับน้ำยาเข้ากันแล้วนะครับสามารถโป๊ลงบนชิ้นงานได้เลยนะครับไอ้พวกนี้เราต้องทำบ่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่า สีโป๊ตัวนี้ถ้าเราใส่ hardener เท่านี้มันจะแห้งแป๊บเดียวมันจะแห้งสามนาทีมันจะแห้งห้านาทีมันจะแห้งอะไรพวกนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสอนไปจะไร้ประโยชน์เลยถ้าเราไม่เอาไปลงมือทำเยอะๆทำแล้วก็เรียนเรียนแล้วก็ทำทำแล้วก็เรียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะพัฒนาขึ้นนะครับไม่มีอะไรที่จะทำให้เราพัฒนาได้มากกว่าการทำเยอะๆนะครับแต่ทำแล้วต้องมีครูบาอาจารย์ด้วยนะนะครับทำเยอะๆนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับกับอู่ Colorful Garage บางคูวัดปทุมธานีนะครับฝากฝากให้น้องๆนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับที่สนใจในงานนี้นะครับถ้ามีอะไรนะครับถ้ามีอะไรให้ผมรับใช้นะครับยินดีนะครับกับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับฝากถึงอาจารย์ต้นด้วยนะครับสวัสดีครับ